อยากสร้างบ้านแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
เริ่มที่นี่เลยค่ะ บริการแบบ One Stop Service บริการสร้างบ้านแบบครบวงจร โดยต้นแบบจากแสนสิริ
เริ่มต้นอย่างมั่นใจแค่ติดต่อ Call Center หนึ่งหกแปดห้า ไลน์ Official ต้นแบบเว็บไซต์ หรือเข้าเยี่ยมชม Sales Gallery เรามีทีมงานพร้อมดูแลทุกเมื่อครับ
Step สอง เข้าใจทุกความต้องการ พร้อมรับฟังทุกความต้องการ พาไปชมบ้านจริงกว่า ยี่สิบหก โครงการของแสนสิริ
Step สาม สำรวจพื้นที่จริงด้วยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวิเคราะห์ประเมินอย่างละเอียด หาแบบบ้านที่เหมาะสมเพื่อความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง
Step สี่ สรุปแบบบ้านและทำสัญญา เมื่อทุกอย่างลงตัว แบบบ้านและงบประมาณ พร้อมวางเงินจอง หนึ่งแสน บาท
Step ที่ ห้า บริการแบบ One Stop Service ดำเนินการขอเอกสารอย่างครบถ้วน เช่นการขออนุญาตก่อสร้าง งานเดินระบบต่างๆ และการยื่นกู้ ทั้งในกรณีที่มีที่ดินและไม่มีที่ดินครับ
Step หก เริ่มต้นการก่อสร้าง โครงสร้างบ้านจะถูกผลิตจากโรงงาน Precast เทคโนโลยีเทียบเท่ามาตรฐานจากประเทศเยอรมัน ติดตั้งโครงสร้างแล้วเสร็จภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน พร้อมงานตกแต่งติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ตามแบบที่คุณต้องการ
Step เจ็ด แสนสิริ Quality บ้านทุกหลังจะผ่านการตรวจสอบโดยทีมงานตรวจรับมืออาชีพ ด้วยมาตรฐานเดียวกับโครงการบ้านของแสนสิริ
Step แปด พร้อมเข้าอยู่ด้วยการดูแลระยะยาว เมื่อคุณก้าวเข้าสู่บ้านหลังใหม่ เรายังคงดูแลคุณต่อไป ด้วยการรับประกันโครงสร้าง Precast นาน สิบ ปี พร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญจากแสนสิริ
สร้างชีวิตที่ดี สร้างบ้านแบบครบวงจร
ด้วยความเชี่ยวชาญที่คุณวางใจได้ต้นแบบ
ต้นแบบ Crafted by แสนสิริ
Crafted by แสนสิริ
รับสร้างบ้านต้องต้นแบบ Crafted by แสนสิริ